ชื่อมันก็ตรงตัวเลยครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่าใช้งานเหมือนทีวี Android เลยครับ เราสามารถเข้าดู YouTube เข้าดูแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วให้มันฉายภาพไปบนผนังบนฝาบ้านนะครับ เป็นจอใหญ่ๆ เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยนะครับ แต่นายตึงหนึ่งไม่ได้มารีวิวนะครับ แต่จะมาแนะนำถึงวิธีการใช้งานครั้งแรกสำหรับ Android Projector นั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เนี่ยมีใช้งานกันหลายยี่ห้อหลายรูปแบบครับ แต่การตั้งค่าจะคล้ายๆกันเลยครับ และก่อนที่เราจะไปดูวิธีการนะครับ ดูอุปกรณ์ที่มันให้มามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นรีโมทนะครับ คล้ายๆกับรีโมท Android ที วี เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมถ่าน สาม เอ ไว้ด้วยนะ สองก้อนนะครับ เอามาใส่ในนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสายนะครับที่เสียบเข้ากับปลั๊กนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัวโปรเจคเตอร์นะครับ เจ้าตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยเวลาเราหมุนองศาเนี่ยมันก็จะเป็นล็อกๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวช่องเสียบสายของมันเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้ และด้านหลังของมันนอกจากจะเชื่อมต่อกับปลั๊กไฟนะครับ ยังมีเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี เชื่อมต่อกับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ได้อีกด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็เอาตัวสายปลั๊กตัวนี้มาต่อเข้ากับโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็จัดองศามันให้ดีนะครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กกับแหล่งจ่ายไฟนะครับ โปรเจคเตอร์ก็ให้มาประมาณนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าใช้งาน Android Projector ครั้งแรกกันเลยนะครับ ดูว่ามันทำยังไงบ้างนะครับ เราก็เอาสายจ่ายไฟนะครับ ต่อเข้ากับปลั๊กแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ปรับตำแหน่งตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ผมจะตั้งมันไว้แบบนี้เลยนะครับ ให้มันยิงภาพขึ้นเพดานตรงนี้นะครับ ในตอนนี้ผมพยายามทำให้ห้องมืดที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าถ่ายช่วงเช้าเนี่ยมันก็จะมีแสงนิดหน่อยนะ อันดับแรกเราก็กดเปิดที่ตัวรีโมทเลยครับ ว้าว ก็จะเห็นว่าภาพมันขึ้นแล้วนะครับ พอเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าภาพมันกลับหัวกลับหางแบบนี้ยังไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราเลื่อนรีโมทไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ นี่ตัวสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ กดเลือกเข้าไปได้เลย หลังจากกดเลือกเสร็จแล้วนะครับ จะเข้ามาที่หน้านี้ให้เราเลื่อนไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค พอเข้ามาในเมนูฟันเฟืองแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปนะครับ ไปที่เมนูที่สามนะครับ ก็คือสัญลักษณ์หน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาแล้วตรงนี้มันจะเป็นการตั้งค่าหน้าจอครับ อันดับแรกให้เราไปที่หัวข้อที่สามนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มโอเคนะครับ หน้าจอมันจะพลิกไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรากดโอเคไปเรื่อยๆ จนได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งนี้นี่เองนะครับ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับออกมาหนึ่งครั้งนะครับ พอกดย้อนกลับออกมาแล้ว เราจะพบว่าเราอยู่ในเมนูตั้งค่าอยู่นะครับ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปที่เมนูสุดท้ายนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยกันก่อนนะครับ กดโอเคเข้าไปได้เลย หลังจากกดโอเคเสร็จแล้วเลื่อนลงมาเมนูที่สามนะครับ เป็นเมนู Language นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วตรงนี้ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาภาษาไทยนะครับ มันจะอยู่ล่างๆหน่อย อ่า ตรงนี้เจอแล้วครับ ภาษาไทย เราก็กดโอเคได้เลยครับ พอเลือกภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราย้อนกลับออกมาครับ เพียงเท่านี้เราจะพบว่าเมนูต่างๆ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ จากนั้นย้อนกลับออกมาที่เมนูการตั้งค่าเหมือนเดิมครับ พอกลับมาที่เมนูการตั้งค่าหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนไปด้านบนสุดครับ ในหัวข้อเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือว่าจะใช้อินเทอร์เน็ตที่แชร์จากมือถือก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับ อย่างในที่นี้ผมเชื่อมต่อไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วให้เราย้อนกลับออกมาหน้าหลักเลยครับ หรือว่าจะกดปุ่มสัญลักษณ์รูปบ้านที่อยู่บนรีโมทก็ได้นะครับ มันจะไปที่หน้าหลักทันทีเลยพอกลับมาที่หน้าหลักแล้วนะครับ ผมอยากแนะนำอีกนิดนึงถึงการปรับขนาดหน้าจอโปรเจคเตอร์ของเรานะครับ ให้เราไปที่ตัวเมนูแอปพลิเคชันที่สีเขียวแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นพอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกไปที่เมนูตั้งค่านะครับ พอเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วไปที่เดิมเลยครับ เมนูที่สามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในการ calibrate หน้าจอนะครับ โดยปกติแล้วทางระบบจะเลือกเป็นแบบอัตโนมัติให้เรานะครับ ตรงนี้ในบางพื้นที่หรือว่าบางพื้นผิวที่เราจะใช้งานแสดงผลหน้าจอเนี่ย เราอาจจะพบว่ามันปรับอัตโนมัติมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรานะครับ เราอาจจะเลือกปรับเองก็ได้นะครับ โดยให้เราปิดฟังก์ชันเมนูปรับอัตโนมัติไปก่อนนะครับ พอปิดเสร็จแล้วจะเห็นว่ามีสองเมนูตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาให้เราเลือกตั้งค่านะครับ เราก็สามารถเลือกเข้าไปปรับการตั้งค่าได้นะครับ ไม่ว่าขนาดมุมหน้าจอจะปรับเป็นแบบไหนก็เลือกได้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากปรับหน้าจอเองนะครับ เอาละครับหลังจากปรับหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ เรากลับมาที่หน้าหลักมาเริ่มการใช้งานครั้งแรกจริงๆนะครับอันดับแรกนะครับให้เราไปที่เมนู Google Play Store ก่อนนะครับ เพื่อที่จะลงชื่อเข้าใช้บัญชี Gmail นะครับ คล้ายๆกับตอนที่เราใช้งานมือถือครั้งแรกเลยนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วเราจะอยู่ที่หน้าลงชื่อเข้าใช้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มโอเคไปเลย พอกดที่ปุ่มลงชื่อแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ จากนั้นเราก็จะอยู่ที่หน้าลงชื่อเข้าใช้นะครับ ให้เราใส่ชื่อบัญชี Gmail ของเราไปได้เลยครับ หลังจากใส่ชื่อ Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่ปุ่มลูกศรสีเขียวแล้วกดโอเคเลย จากนั้นให้เราใส่รหัสผ่านบัญชี Gmail ของเราได้เลยนะครับ หลังจากใส่รหัส Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เลื่อนไปที่ลูกศรสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคเลย และตอนนี้เราลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ กดที่ปุ่มฉันยอมรับได้เลยนะครับ พออยู่หน้าบริการของ Google นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ยอมรับไปเรื่อยๆเลย เพียงเท่านี้เราก็ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Gmail เสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกเพื่อให้ทาง Android Projector ของเราทำงานได้อย่างเสถียรนะครับ นายตึงหนึ่งแนะนำให้อัปเดตแอปพลิเคชันทุกแอปที่อยู่ในตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มันจะได้ไม่ทำงานค้างหรือว่าเด้งออกนะครับ โดยให้เราเลื่อนตัวปุ่มนะครับ ไปที่สัญลักษณ์โปรไฟล์ของเราแล้วกดโอเคนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วให้เราเลื่อนไปที่เมนูแอปและเกมของฉันนะครับ พอเข้ามาที่โปรไฟล์แบบนี้แล้วนะครับ บนรีโมทเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์รูปเมาส์อยู่นะครับ ให้เรากดนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่เมนู แอปและเกมของฉันนะครับ แล้วก็กดโอเคปึ๊บ ในนี้พอเข้ามาแล้วก็ให้เราทำการอัปเดตแอปทั้งหมดที่อยู่ในตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ให้มันเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานเสถียรไม่ค้างไม่ช้านะครับ และสมมุติว่าเราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับออกมาหน้าหลักเลยครับ พอกลับออกมาหน้าหลักแล้ว เดี๋ยวเราลองเข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube นะครับ ดูว่ามันทำงานเป็นยังไงบ้าง เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในแอปพลิเคชัน YouTube แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าภาพมันไม่ชัดนะครับ ให้มาปรับที่ตัวเครื่องนิดนึงครับตรงตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ของเรานะครับ มันจะมีปรับรูรับแสงตรงนี้นะครับ เราสามารถหมุนปรับได้นะครับ จนกว่าภาพจะชัดนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพโปรเจคเตอร์มันเบลออยู่นะครับ ผมจะหมุนปรับเลนส์นะครับ เห็นไหมครับ มันจะชัดเจนเลย เดี๋ยวเรามาลองเปิดคลิป YouTube ดูนะครับ ดูว่าภาพและเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะยกโปรเจคเตอร์มาใกล้ๆไมค์นะครับ ให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงนะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงเนี่ยเป็นแบบที่ฟังรู้เรื่องนะครับ แต่ถามว่าเป็นเสียงดีเสียงใสไหม มันไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ในด้านของภาพโปรเจคเตอร์ที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าคมชัด และยิ่งถ้าเป็นห้องที่มืดสนิทเนี่ย ผมบอกเลยว่าคืนนี้เนี่ยผมจะเปิดฟังไปแล้วก็นอนไปนะครับ แล้วก็หลับไปเพลินๆเลยนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่าใช้งาน Android Projector นะครับในการดูหนังดู YouTube ต่างๆนะครับสำหรับใครที่อยากใช้ตัวเดียวกับผมเลยสามารถกดได้ที่ตะกร้าสีเหลืองนะครับ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ และก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ